สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังเก่าที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Triangle ปี สองพันเก้า ณ เช้าที่แสนสดใส เจสแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในไมอามี่ เธออาศัยอยู่กับลูกชายที่มีชื่อว่าทอมมี่ ทอมมี่นั้นเป็นเด็กออทิสติกที่น่าสงสาร เพราะเขามักจะฝันร้ายจนร้องไห้อยู่บ่อยๆ เจสจึงปลอบลูกชายว่ามันเป็นแค่ฝันร้ายเท่านั้น จากนั้นเธอก็ได้ออกไปเก็บของเล่นของลูกชายที่สระว่ายน้ำ ในขณะที่ทอมมี่นั่งวาดรูปอยู่ในครัว เขานั้นก็ดันทำผีหก จนผู้เป็นแม่ต้องมาเก็บกวาด และทำให้ชุดตัวโปรดของเธอเปื้อนไปด้วย การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสำหรับเธอนั้นมันไม่ง่ายเลย บางทีเธอก็คิดว่าลูกชายของเธอเป็นภาระ เพราะช่วยตัวเองไม่ได้ และเธอก็อยากจะมีเวลาเป็นของตัวเองบ้าง แต่สุดท้ายเธอก็ได้แค่คิด ในระหว่างที่เจสกำลังเก็บกวาดสีที่ลูกชายทำหกอยู่นั้น จู่ๆเสียงกริ่งที่หน้าบ้านก็ได้ดังขึ้น เธอจึงรีบออกไปเปิดประตู แต่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ที่ประตูเลย แต่ทว่าหญิงสาวก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย เพราะคิดว่าน่าจะมีคนมาแกล้งเธอ หรือไม่ก็คงมีคนมากดกริ่งผิดบ้าน เธอจึงกลับเข้าไปทำงานต่อ ซึ่งในระหว่างนั้น เธอก็เหลือบไปเห็นโน้ตที่เตือนติดไว้ตรงตู้เย็น ว่าวันนี้ตอนเวลา แปดโมงสามสิบ เธอนั้นมีนัดกับเกร็กที่ท่าเรือ เนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วพวกเขาตกลงกันว่า ทั้งสองจะไปล่องเรือเล่นที่ทะเลสาบ หลังจากได้เห็นโน้ตเธอก็รีบเก็บกระเป๋า แล้วเอาทอมมี่ไปฝากไว้ที่บ้านญาติ ก่อนที่เธอจะมุ่งหน้าไปยังท่าเรือฟลอริดาทันที พอเดินทางมาถึงท่าเรือ เธอก็ได้เห็นเรือ Triangle ของเกร็กจอดอยู่ ซึ่งเกร็กก็เป็นลูกชายมหาเศรษฐีที่จัดทริปเล็กๆขึ้น เพื่อที่จะล่องเรือแก้เบื่อ และเจสก็เป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทที่ได้รับเชิญมาด้วย หลังจากที่เธอมาถึงได้ไม่นาน เธอก็ได้พบว่าเชลซีดาวนี่และเฮเธอร์มาถึงก่อนแล้ว และคนสุดท้ายที่ตามมาก็คือวิกเตอร์ ซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นผู้ช่วยบนเรือ ซึ่งทันทีที่เกร็กได้เห็นเจส เขาก็ถามเธอด้วยความเป็นห่วงว่า เธอนั้นโอเคดีหรือเปล่า ถ้าไม่โอเคเธอจะยกเลิกทริปนี้ก็ได้ เพราะจะไม่มีใครว่าอะไรเธอทั้งนั้น แต่เจสก็บอกว่าไม่เป็นไรเธอโอเค และเธอก็จะร่วมทริปไปในครั้งนี้ด้วย หลังจากสมาชิกครบกันหมดแล้ว พวกเขาก็เริ่มออกเรือทันที ซึ่งเจสที่รู้สึกเหนื่อยก็ดันเผลอหลับไปทันที ในตอนนั้น เธอได้ฝันว่าเธอกำลังถูกน้ำซัดขึ้นฝั่ง แต่แล้วจู่ๆเฮเธอร์ก็เข้ามาปลุกเธอให้ตื่นขึ้นซะก่อน เพราะตอนนี้ได้เวลาปาร์ตี้แชมเปญแล้ว แต่ทว่าในขณะที่ปาร์ตี้เริ่มขึ้นได้ไม่นาน พวกเขาก็พบว่ามีพายุลูกใหญ่กำลังก่อตัวขึ้น และมันก็กำลังมุ่งหน้ามาทางเรือที่พวกเขาอยู่ และหลังจากนั้นไม่นาน ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นไวเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้เรือของพวกเขาถูกพายุซัดจนพลิกคว่ำ จนเฮเธอร์จมน้ำตายแล้วก็ถูกคลื่นซัดหายไป แต่ทว่าคนที่เหลือก็ยังปลอดภัยดี พายุลูกนั้นผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้เหล่าผู้โชคร้ายต้องลอยเคว้งอยู่กลางทะเล ซึ่งในตอนนี้เหล่าผู้โชคร้ายก็กำลังสิ้นหวังเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใครได้อย่างไร และก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดอยู่กลางทะเลได้กี่วัน แต่แล้วจู่ๆก็เหมือนโชคชะตาเข้าข้าง เมื่อมีเรือสำราญลำใหญ่แล่นผ่านมา พวกเขาทั้งหกคนจึงรีบโบกเรือลำนั้นด้วยความหวัง เพราะเห็นเงาคนลางๆที่บนดาดฟ้าเรือ และเมื่อเรือขยับเข้ามาใกล้ๆ ทุกคนก็ไม่รอช้ารีบขึ้นไปบนเรือสำราญลำนั้นทันที และพอขึ้นมาในบนเรือ เจดนั้นเธอก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนกับว่าเธอนั้นคุ้นเคยกับเรือลำนี้ และก็เคยขึ้นเรือลำนี้มาก่อนแล้ว มันเป็นเหมือนกับเดจาวูแต่ว่าเธอก็จำอะไรไม่ได้เลย และที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือ ในเรือลำนี้มันไม่มีวี่แววของคนอยู่เลย เหมือนกับว่าเป็นเรือร้างที่ลอยอยู่กลางทะเล เมื่อเป็นเช่นนั้น เหล่าผู้รอดชีวิตทุกคนจึงพากันเดินสำรวจอย่างตื่นเต้น จนได้เจอกับรูปเรือของอีโลลัส ซึ่งมันเป็นเรือที่อับปางในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง หรือก็คือเรือลำนี้นั่นเอง และนั่นก็หมายความว่า เรือลำนี้เป็นเรือที่สูญหายมานับร้อยปีแล้ว ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไม่มีใครอยู่บนเรือลำนี้เลย แต่ทว่าในทันใดนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงของที่ตกดังขึ้นข้างๆห้อง วิกเตอร์จึงรีบเข้าไปดูแต่ก็ไม่พบใครเลย เขานั้นเจอแต่กุญแจกับรูปของเด็กชายคนหนึ่ง ซึ่งวิกเตอร์ก็จำได้ดีว่า เด็กชายคนนี้ก็คือทอมมี่ลูกชายของเจสนั่นเอง เกิดอะไรขึ้นบนเรือลำนี้กันแน่ ต่อมาพวกเขาก็มารวมตัวกันที่ห้องบอลรูม ที่มีโต๊ะอาหารจัดเตรียมไว้เป็นอย่างดี จู่ๆเจสก็เหลือบไปเห็นเงาของใครบางคนในกระจก พวกเขาจึงช่วยกันออกตามหาคนคนนั้น ต่อมาวิกเตอร์ที่กลับมารวมตัวกับคนอื่น แต่ทว่าเขานั้นกลับมาในสภาพที่โชกเลือด และเขาก็พยายามจะบีบคอเจส โดยเขาได้บอกว่าเจฟพยายามจะฆ่าเขา แต่เรื่องแบบนั้นมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ในเมื่อเจฟอยู่กับเพื่อนๆคนอื่นๆตลอดเวลา เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นเจสก็เลยทำให้วิกเตอร์หมดสติไป และทันใดนั้นเองเสียงปืนก็ได้ดังขึ้น เธอจึงรีบตามเสียงปืนนั้นไปด้วยความตกใจ ก่อนจะพบว่าเกรกโดนยิง ส่วนเชลลี่กับดาวนี่ก็ถูกฆ่าโดยมนุษย์หน้ากาก และในตอนนี้ทุกคนก็ตายหมดแล้ว เหลือแต่เจสคนเดียวที่นั้นที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ เธอได้ไปเผชิญหน้ากับมนุษย์หน้ากากและเริ่มต่อสู้กัน ถึงแม้ในตอนแรกเธอจะเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด แต่ทว่าสุดท้ายเธอก็ใช้โอกาสจามหัวของมนุษย์หน้ากากจนตายในที่สุด แต่หลังจากที่มนุษย์หน้ากากตายไปได้ไม่นาน เธอก็ได้พบว่าเหตุการณ์ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เมื่อเธอเห็นว่าตัวเธอและกลุ่มเพื่อนๆกำลังโบกเรือ หลังจากที่ถูกพายุซัด เจดจึงรีบซ่อนตัว ในขณะที่เจดคนใหม่กับเพื่อนๆกำลังขึ้นเรือมา และนั่นทำให้เธอรู้ว่า มนุษย์หน้ากากที่เธอเพิ่งจัดการไปก็คือตัวของเธอเอง รวมไปถึงเงาที่อยู่บนดาดฟ้าเรือนั้นก็ด้วย นั่นก็เป็นเพราะเหตุการณ์เหล่านี้ มันได้วนลูปซ้ำๆเป็นร้อยๆรอบแล้ว และเธอก็ได้พบหลักฐานเป็นศพของเธอที่ถูกทิ้งอยู่บนดาดฟ้านับร้อยศพ ที่สำคัญศพเหล่านั้น มันก็เป็นศพของตัวเธอเอง เธอจึงตัดสินใจจะกำจัดทุกคนรวมถึงตัวเธอเอง เพื่อที่จะยุติวงจรอุบัติที่เกิดขึ้น โดยการใส่หน้ากากเพื่อปิดบังใบหน้าเวลาออกตามล่าเหยื่อ ซึ่งในระหว่างนั้น เจดคนใหม่ที่เพิ่งขึ้นเรือมา ก็ได้เห็นการฆาตกรรมที่เกิดขึ้น โดยที่เธอไม่ได้รู้ว่าฆาตกรที่สวมหน้ากากก็คือตัวเธอเองในอดีต และเมื่อเหลือตัวคนเดียว เธอจึงลุกขึ้นเพื่อต่อสู้เอาชีวิตรอด จนในที่สุดเธอก็สามารถจัดการกับตัวเองในอดีตได้ และหลังจากที่เธอตายไป เธอก็ได้พบว่าตัวเองกลับมาอยู่ที่ท่าเรือ และเพื่อไม่ให้เหตุการณ์วนลูปนั้นกลับมาอีกครั้ง เธอก็เลยตัดสินใจกลับไปที่บ้าน และได้เห็นว่าตัวเองในอดีตนั้น เธอเป็นแม่ที่แย่เป็นอย่างมาก เธอก็เลยอยากจะเริ่มต้นใหม่เพื่อเป็นแม่ที่ดีของลูก เจดจึงตัดสินใจสังหารตัวเองในอดีต และพยายามจะหนีจากวงจรอุบาทนี้ แต่สุดท้ายหลังจากที่เธอฆ่าตัวเองในอดีต และพยายามพาตัวเองหลบหนี จนเธอได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ และตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองยังติดอยู่ในวงจรนั้น เธอก็เลยตัดสินใจกลับไปที่ท่าเรือ และก็ขึ้นเรือไปกับเพื่อนๆอีกครั้ง และแล้วเหตุการณ์มันก็วนลูปแบบนั้นอยู่เรื่อยๆ และแม้ว่าเธอจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์หรือฆ่าตัวเองไปกี่ครั้ง เธอก็ยังตื่นขึ้นมาที่จุดเดิม และก็กลับไปวนลูปกับเหตุการณ์เดิมๆอีกครั้ง โดยไม่มีท่าทีว่าเธอจะหลุดพ้นจากวงจรนี้ได้เลย หลังจากที่ทุกคนดูจบแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ อาจจะงงนิดนึง ผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเล่าให้ฟังครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นการตีความหมายที่หลากหลาย และก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของท่านผู้ชม แต่ถ้าว่าโดยรวมแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้ก็มักถูกตีความว่าสื่อถึงประเด็นต่างๆ ดังนี้ครับ ประเด็นที่หนึ่งที่หนังต้องการจะสื่อให้เราเห็นเนี่ยก็คือ วงจรอุบาทของความรุนแรงและการแก้แค้น ตัวละครในหนังเรื่องนี้ครับติดอยู่ในลูปเวลา มันจะวนเวียนซ้ำๆกับเหตุการณ์เดิมๆ พวกเขาเนี่ยจะถูกไล่ฆ่าและก็ฆ่าตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า หนังเรื่องนี้ครับสะท้อนให้เห็นถึงวงจรอุบาทของความรุนแรงและการแก้แค้น เมื่อมีคนถูกกระทำด้วยความรุนแรง พวกเขาก็มักจะโต้ตอบด้วยความรุนแรงเช่นกัน สิ่งนี้ทำให้เกิดวงจรที่ไม่มีสิ้นสุดนั่นเองครับ มาถึงประเด็นที่สองครับ บาปและการไถ่บาป ตัวละครหลักในเรื่องเนี่ยก็คือเจฟ เธอนั้นรู้สึกผิดต่อการตายของลูกชาย เธอก็เลยพยายามจะหนีจากความรู้สึกผิดนี้ แต่เธอก็ไม่สามารถหนีจากอดีตได้ครับ หนังเรื่องนี้ก็เลยสื่อถึงแนวคิดเรื่องบาปและการไถ่บาป เธอเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับผลของการกระทำของตัวเอง และต้องหาทางไถ่บาปเพื่อที่จะหลุดพ้นจากลูปเวลา ต่อมาครับประเด็นที่สาม ความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิง ตัวละครในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับต่างก็มีความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิง พวกเขาไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน และก็เต็มไปด้วยความลับ หนังเรื่องนี้ครับสะท้อนให้เห็นถึงด้านมืดของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ ต่อมาประเด็นที่สี่ครับ ความกลัวและความวิตกกังวล ตัวละครในหนังเรื่องนี้ครับต่างต้องเผชิญกับความกลัวและความวิตกกังวล เพราะพวกเขากลัวที่จะตาย กลัวที่จะถูกทำร้าย และกลัวที่จะเผชิญหน้ากับอดีต หนังเรื่องนี้ก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงความกลัวและความวิตกกังวลที่มนุษย์ทุกคนควรมี ต่อมาครับประเด็นสุดท้ายเนี่ยธรรมชาติของความเป็นจริง หนังเรื่องนี้ครับตั้งคำถามเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริง ตัวละครในหนังเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าอะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งที่พวกเขาจินตนาการขึ้นมา หนังเรื่องนี้ได้ทิ้งท้ายให้ผู้ชมคิดเกี่ยวกับความหมายของชีวิตและความตาย โดยสรุปครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์ที่ซับซ้อนและก็น่าสนใจเป็นอย่างมาก หนังเรื่องนี้ครับก็ได้สื่อถึงประเด็นต่างๆมากมาย ผู้ชมแต่ละคนนี้ก็อาจจะตีความหมายของหนังเรื่องนี้แตกต่างกันออกไป แต่หนังเรื่องนี้ครับก็กระตุ้นให้ผู้ชมนั้นตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิต ความตายและธรรมชาติของมนุษย์นั่นเอง ถ้าอยากรู้ลึกซึ้งกว่านี้เนี่ยผมก็แนะนำให้ลองไปหาตัวเต็มดูครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ